กระบี่-กระบอง พลอง-ไม้รำ พลองเป็นอาวุธสำหรับตี ลักษณะเป็นท่อนกลมยาว4 ศอก จึงมีชื่ออีกอย่างหนึ่งว่าสี่ศอก ตามปกติทำด้วยไม้เนื้อเหนียวไม่หักง่าย โตเท่ากันตลอดทั้งลำทำให้พลองไม่มีหัวไม่มีท้าย ใช้ได้เหมือนกันทั้งสองปลาย การจับพลอง จับที่ส่วนกลางด้วยมือทั้งสอง ปล่อยให้ปลายพลองยื่นออกไปข้างละเท่าๆกัน ส่วนการตีนั้นจะใช้ปลายข้างไหนก็ได้แล้วแต่ถนัด พลองเป็นของตียากกว่าอาวุธชนิดอื่น เพราะเป็นอาวุธสองหัว ใช้ได้ทั้งสองข้าง พลองรำมีรูปร่างเช่นเดียวกันกับพลองจริงทุกอย่าง โดยมากมักทำจากย่านใสเพราะตรงเบาและเหนียว เลือกเอาที่มีลวดลายงามๆเช่นลายงูพันแขนเป็นต้น แล้วนำมาใสขัดให้เรียบ ทาน้ำมันชักเงาเหมือนกับไม้แก้ว ปลายทั้งสองข้างประมาณ40 เซนติเมตร มักจะหุ้มด้วยผ้าเยียระบับผ้ายก หรือผ้าแพรเป็นการประดับประดาให้สวยงามยิ่งขึ้น การรำพลองต้องขึ้นจากพรมนั่งหรือพรมยืนเช่นเดียวกับอาวุธชนิดอื่น หลังขึ้นท่าพรมจบ เริ่มต่อด้วยไม้รำ เมื่อกลับหัวสนามแล้ว ลงนั่งคุกเข่าท่าพรมนั่งและขึ้นท่าพรมยืน หลังจากการรำได้สิ้นสุดลงในท่า ควงพลองยกเข่าสลับ ย่อลงต่ำ จนกระทั่งลงนั่งในท่าคุกเข่า ต่อมาทั้งคู่ยืนขึ้นเดินแปลงจากท่าพรม เมื่อจบเดินแปลงทั้งสองจะกลับมายืนในท่าคุม พร้อมที่จะเข้าต่อสู้กัน